รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Polyplus ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
ตัวแม่มาแล้วคืนนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังท้อแท้ค่ะ ด้วยการรวมความทรงจำจากเหล่าตัวพ่อตัวแม่ที่เรียกได้ว่า อดีตเคยเจ็บมาเยอะ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ยอดนักสู้เขาฝ่าฟันวิกฤตมาได้ยังไง ไปฟังพวกเขากันเลยค่ะ
แม่อยู่ที่สวีเดน
แม่อยู่ที่สวีเดน
พ่อล่ะพ่อจริงๆของแขล่ะ
พ่อส่วนคุณพ่อนี่ไม่เคยเจอเลยแล้วรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลจะมีรูปคุณพ่อใบเดียว
แล้วเคยเห็นรูปนั้นไหม
เคยถามแม่ล่าสุดแม่บอกไม่รู้ ด้วยด้วยแม่บอกไม่รู้อยู่ไหนแล้ว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาน้อยใจหรือเปล่าที่เขาไปถามทุกวันนี้ก็ยังหารูปนั้นไม่เจอแต่เคยมีครั้งหนึ่งแขจะมาเมืองไทยอีกสี่วันมั้ง
อืมอืม
พ่อมาภูเก็ต
อืม
ที่คนก็พูดกันนะฮะแล้วก็ไม่ทันกันก็คลาดกัน
เคยคิดจะไปหาพ่อ
เออ
เคยคิดจะตามหาพ่อมาหรือไม่คิดละ
จริงๆแล้วแขว่าให้มันเป็นเรื่องของ destiny ดีกว่า
ถ้าอยากจะเจอ
ถ้าเออถ้าเดี๋ยวมันจะเจอมันจะได้เจอเองแล้วเราก็ไม่ได้
อืม
expect อะไรไว้แล้วด้วยเพราะมันก็มีความรู้สึกว่าโอเครู้ว่าเขาเป็นพ่อแต่ว่าเราเรา
อืม
เราไม่ได้เติบโตมาด้วยกันเพราะฉะนั้นความผูกพันมันไม่มีอะไรเงี้ย
เออ อืม
วันนี้ท่านผู้ชมจะได้รู้จักตัวตนของ คนที่แบบว่าออกรายการอะไรก็จะมีแต่รอยยิ้มอะ
เออ
นางจะมีแต่รอยยิ้มฟันขาวๆลอยออกมา
ก็อยากจะรู้นะจริงๆในลึกๆเขาจะมีเออเขาจะมีแบบว่ามีมุมลึกของเขาที่แบบคนไม่รู้บ้างหรือเปล่า
มันยิ้มออกจริงๆนะ ความจริงแขบอกไม่อยากจะเล่าอีกแล้วพี่เพราะหนูแขเป็นคนคิดบวกแต่วันนี้ขออนุญาตให้แขลองเล่า
อืม
ค่ะ
ชีวิตวัยเด็กของแขโตขึ้นมายังไง
ก็เอาจริงๆแล้วแขก็เกิดที่จังหวัดภูเก็ต
อืม อืม
แล้วก็ แม่เนี่ยก็แต่งงานใหม่
อืม
แล้วไปอยู่ที่สวีเดนเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยเราพาเราไปฝากเอ่อก็คือเอาไปให้คนดูแลไว้
อืม
ไปฝากเขาเลี้ยง
ที่เชียงรายก็ชีวิตมันไม่ได้สบายมากมันเหมือนแบบก็ประมาณคล้ายๆซินเดอเรลล่านิดนึงแล้วเชียงรายมันก็เป็นแบบมันนอกมันนอกด้วยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไร
เออ เออ
ด้วยผิวของเราด้วยกายภาพ
มากมาย
อืม
ของเราก่อนแตกต่างจากเด็กคนอื่นเด็กๆชีวิตวัยเด็กเป็นยังไง
โอ้โหโหดมากตอนนั้นแขบอกเลยเพราะว่าแขโตมากับ ด้วยความที่เราเกิดที่เมืองไทยเราใช่ไหมเราพูดไทยไงพี่มดดำเราคิดว่าพ่อเราเนี่ยเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็พูดไทยปกติแต่ว่าเด็กอ่ะมันส่องกระจกมันไม่
อืม
get หรอกอยู่ดีมันจะไปรู้ได้ไงเด็กแบบสี่ห้าขวบว่าพ่อฉันไปอเมริกาฉันมีผิวอะเราก็คิดว่าเราเป็นเด็กปกติแต่ส่วนมากเนี่ยเราก็จะโดนล้อแต่เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่แบบในลักษณะที่แบบ
อืม
ไม่เข้าใจมึนงงทำไมมันเป็นอย่างนี้เราแปลกผิดกับคนอื่นตรงไหน
เออ อืม
เราแยกแยะอะไรไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้มีแบบว่ากำลังใจหรือว่าใครที่มาคอยอธิบายให้เรา support เราเราต้อง
อืมอืม
survive ด้วยตัวเราเองบวกกับพี่สาวเราเป็นลูกครึ่งสวิส
อืม
ขาวผิวอมชมพู
อ๋อเหรอ
ไปไหนก็ได้ไปด้วยโอ้โหญาติเยอะเอาไปด้วยสวยไปหมดเรา
ในขนาดเรา
ในขณะที่เราแบบตัวเล็กๆดำๆผมฟูๆหยิก
เออเออ แล้วรู้สึกยังไงตอนนั้น
ๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็รู้สึกคือ พยายามทำความเข้าใจกับรู้สึกตัวเองเป็นเด็กที่ไม่ได้เรียกร้องไม่ได้หา
ตั้งแต่เด็ก
attention ไม่ได้อะไรโดนว่ามาก็เฉยก็แบบอืมโอเค ก็อยู่ในที่ของเราไปอะไรเงี้ย
ในขณะเดียวกันแม่ไปอยู่เมืองนอก
อืม
แรกๆแม่ยังเอาลูกไปไม่ได้
เออ
ใช่
กี่ปีที่แม่เอาลูกไปไม่ได้
น่าจะประมาณห้าปี
ห้าปีแสดงว่าแขยังเด็กน้อยอยู่
ห้าปีสามห้าปี ยังเด็กน้อยอ้ยู่
โอ
เด็กน้อยอยู่สิ่งที่แม่ทำได้คือ ต้องไปหาพี่เลี้ยง
เออ
แล้วก็คอยส่งเงินมาจากเมืองนอกเพื่อที่จะเลี้ยงแข
ใช่ ใช่
โดยที่แม่ไม่ได้อยู่ด้วยเลยนะฮะ
แม่ไม่ได้อยู่ด้วย
แต่ก็เน้นเรื่องความปลอดภัยให้ลูก
ใช่ ก็ <laughs> ก็แม่เขาก็หวังคือตอนนี้เรายอมรับแบบ
หวังความปลอดภัย
แม่เราอะเจตนาดีมากเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับมันไม่ควร
ใช่ เออ
เกิดขึ้น
เกิดขึ้นกับเด็ก
อะไรอะไรไม่ควรเกิดขึ้น
อย่างเช่นอ่ะสมมุติทำบ้านใช่ไหม
เออ
ทำบ้านก็ก็จะเป็นบ้านเป็นตัวไม่ก็จะมีห้องที่แยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็จะอยู่ในห้องนอนของเราอะไรอย่างเงี้ย
จะมีคอกมีคอก อ๋อ หมายถึงเขาไม่ให้ออกไปไหน
ก็ไม่ได้ออกไปไหนใช่
อุ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็คือบ้านเขาก็
อืม
เออ
จะอยู่ในครอบครัวของเขา
เออ
ใช่
สมมุติเขามีครอบครัวอาจจะผู้ชมลองคิดออกไหมฮะแต่แขก็จะแค่ตีห้อง ห้องไม้เพื่อที่จะให้แขอยู่นั้นไม่ให้ไปร่วมกับเขา
ใช่
คือแยกเราเป็นอีกประเภทหนึ่งเลย
ถูกแบ่งแยกเลย
ใช่แล้ว
ไม่แต่จริงๆแล้วดีนะที่แขกมาพูดอย่างนี้เพราะบางคนแม่ไม่มีเวลาแต่ฝากไว้กับพี่เลี้ยง
ไม่
ใช่
ก็เป็นอุทาหรณ์ให้เหมือนกัน
ขออนุญาตที่อนุญาตอนุญาตถาม
อืม
เออ
เราจะบอกว่าไงรู้ป่ะ
เออ
คนเราเลือกที่แบบจะให้ใครเลี้ยงดูไม่ได้
อืม
เออ
แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาโดนเลี้ยงมาอย่างนั้นน่ะทำให้เขาเป็นเด็กคิดบวกคิดบวกว่าเขาเคยเจออะไรแย่กว่า
อืม เออแต่น่าสงสาร
ใช่พี่คือมัน
นี้มาแล้ว
เออ
มันถูกทรีตด้วยการที่แบบไม่มีเหตุผลอะไรเลยบางทีแบบตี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 อยู่นะตีจนเราแบบไม่มีเหตุผลว่าตีทำไมตี
ตีทำไม
เออ
ทำไมทำไมทำไมต้องทำแบบนี้
ซึ่งเขาบอกว่าแขจริงๆแล้ว หนึ่งรู้สึกว่าตัวเองประหลาดไปเลยนะเวลานั้น
ใช่พี่มันมันเป็นผลกระทบมากแขจะมีรอยแผลเป็นอันนึงที่อยู่ข้างหลังซึ่งโดนเอ่อไปวิ่งเล่นสนแล้วโดนหน้าต่างแทง ซึ่งการรักษาปฏิบัติก็คือก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลไม่ได้ไปอะไรก็ไปอนามัยปกติทั่วไปแล้วก็หยอดยาแล้วปิดแผลจนมันเป็นแผลเป็นนูนแล้วเด็กแล้วไปอยู่ต่างประเทศเป็นแผลเป็นนูนอ่ะแล้วแขกก็โดนแผลเป็นนั่นล้ออยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม เออ เออ
จนต้องไปหาหมอที่สวีเดนแล้วเขาก็ไปผ่าแล้วด้วยวิวัฒนากรรมใช่เขาก็ผ่าจนเนี้ยเป็นเหมือนแบบตะขาบตัวใหญ่ๆแล้วมันแบบแล้วมันก็ติดอยู่กับเราแล้วเราไม่กล้าถอดเสื้ออยู่เป็นสิบกว่าปีเพราะโดนล้อเรื่องแผล
เออ เหมือนศัลยกรรม เออ เออ
เราเรามีปม
ครับ
มีความฝันอยู่แล้วว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นดีเจแต่ไม่รู้ว่าดีเจอะไร
ครับคือ คือต้องบอกก่อนว่าตูมาโตมาในครอบครัวที่กดดันตรงที่พ่อเป็นนักร้องอาชีพแม่ก็ร้องเพลงได้พี่สาวก็ร้องเพลงเพราะน้องสาวก็เป็นนางแบบแต่ตัวเราอ่ะเหมือน
อืม
การแสดงไม่ได้ร้องเพลงก็ไม่ได้ดูรู้สึกว่าแบบครอบครัวเราเหมือนบูลลี่เราอะเหมือนประมาณแบบว่าทำอะไรก็ไม่เป็น
พ่อ พ่อเป็นนักร้องอาชีพ
พ่อเป็นนักร้องอาชีพเคยออกอัลบั้มเลย
อ๋อจริงเหรอ
ฮะ
พ่อเป็นนักเป็นดาราเก่าเลยครับ
พ่อคือ
ชื่อ
พ่อชื่อคุณติ๊ติครับวงเจเนเรชั่นมันเป็นรุ่นเก่ามากแล้วอะ
อ๋อรอรุ่นเก่าอ๋อ
อ๋อพ่อเป็นนักร้อง
พ่อเป็นนักร้องเลยครับพอเป็นนักร้องจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเราก็รู้สึกแบบว่าเรามีปมตรงที่เราไม่เก่งอะแล้วพ่อก็จะแบบอุ๊ยเนี่ยลูกสาวผมร้องเพลงเพราะแล้วพ่อตูมออกมาก็แบบเฮ้ยลูกแม่ครัวไปกลับบ้านไล่ออกไล่ลงเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
คือเราจะโดนแบบไม่ให้อยู่เฉิดฉายหรือว่าเป็นอะไรเลยสักอย่างนึงเหมือนทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นปมตั้งแต่เด็กว่าทำไมเราถึงไม่มีความสามารถเราอยากจะใช้ความสามารถหาเงินได้เหมือนกันให้พ่อ
อืม อืมอืม
อืม
แม่ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
วันแรก
เออ
อยู่เมืองนอกอยู่เยอรมนีกับแม่เพราะแม่มีครอบครัวใหม่
ถูกครับ
ในชีวิตวัยเด็กเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เยอรมันคือเป็นประเทศที่แบบตอนนั้นนะครับคือตูไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงแต่ตูมาอยู่ตอนเหนือของเยอรมันก็คือลือเบกมันอยู่ติดกับฮัมเบิร์กซึ่งมันก็จะเป็น feel แบบทั้งโรงเรียนนะเด็กประมาณห้าร้อยคนแต่ตูมเป็นคนไทยแค่คนเดียว ไม่มีคนไทยเลยพี่
ไม่มีเพื่อนไทยเลย
ไม่มีคนไทยเลยเอเชียก็เป็นแบบ feel สายจีนแล้วตูมไม่ได้ แบบถูกเรียนเยอรมันแล้วค่อยไปนะฮะคือตูมแม่แต่งงานแล้วไปเลย
ตุ้มเลย
ไปแล้วพูดอังกฤษก็ไม่ได้พูดแบบพูดเยอรมันก็ไม่ได้เลยต้องใช้ภาษามือก่อนเลยสามเดือนแรก
อืม แสดงเขาไปอยู่นู่นนี่ถูกบูลลี่หนักเหมือนกัน
โอ้โหมีครั้งหนึ่งคือโหดมากตรงที่แบบตูมอะ เอาแม่ทำข้าวกล่องไปให้กินค่ะประหยัดอะเนาะเป็นข้าวผัดและราดน้ำปลาพริกไป
อืม เออ
ตูมก็ไปกินในห้องตอนพักเลยตูมเปิดมาปุ๊บเพื่อนข้างอ้วกแตกหาว่าเรา หาว่าเราเอาศพหนูมากินในห้อง
เป็นปลาร้าอะไรเนอะเออ
น้ำปลาพริก น้ำปลาพริกเขาไม่ได้เลยพี่มดแล้วหนูก็ต้องหยิบข้าวอ่ะไปนั่งในห้องน้ำไปนั่งกินน้ำตาไหลคนเดียว
เออ โอ้น่าสงสารอ่ะ
มันมีซีนแบบนั้นเหมือนในหนังเลยแล้วมีซีนถึงขนาดที่ว่าหนูอะชอบสัตว์หนูชอบรักหนูรักหมาหนูชอบเล่นหมาเพื่อนอะก็เอาสุนัขชิวาว่ามาเล่นที่โรงเรียนหนูก็อุ๊ยเข้าไปแตะนิดนึงเพื่อนตะโกนกรีด
โอ้ เออ อืม เออ
ว่า
ร้องไห้หาว่าหนูว่าจะไปกินหมาเขา
โอ้ยโอ้ตายละนี่มันโดนเหยียดมากเลยเนาะ
จริงหนูเจออย่างนี้
จริงๆ
หนูเจออย่างนี้เลยคือแบบเจอโหดมากแล้วเป็นคนไทยคนเดียวพูดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาละสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือต้องสื่อสารให้ได้
โอ้ เออ
ผมใช้เวลาหกเดือนที่ไม่พูดภาษาไทยไม่ดูละครไทยไม่ติดต่อคนไทย
อืม
อืม
คบแต่กับเพื่อนต่างประเทศอย่างเดียวจนเราพูดได้สุดท้ายแล้วเรากลายมาเป็นประธานนักเรียนรุ่นสุดท้ายที่ทำกิจกรรม
ดูสิ
โอ้โห
จนถึงทุกวันนี้เป็นมันสามารถเป็นพิธีกรภาษาอังกฤษได้เลยนะฮะ
Yes
โอเค
yes I do
วัน ภาษาภาษาอังกฤษนี่เป๊ะไปหมดนะจน
อ๋อ
อ๋อตูมใช้วิธีที่ตูมจะทำอะไรคือตูมจะทำให้สุด
ครับ
อย่างที่บอกว่า ปิดอะไรที่เป็นภาษาไทยไม่รับ
เออ
ไม่รับเลยหกเดือน
เลย ภายในหกเดือน
เขาตัดใจนะ
ตัดจะตอนไอ
มันมันทำมันต้องทำให้ได้เพราะไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้เรานั่งอยู่ไงเขาคุยแล้วหัวเราะคิกคักอะไรกันอ่ะแล้วเรา อยากตอบอะแต่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรไปปะเกียะ
เออ
แต่วันที่เราฟังรู้เรื่องอะ พูดอะไรมาปุ๊บเราสวนกลับเขาก็จะไม่ยุ่งกับเราแล้วเขารู้ว่าไอ้นี่ฟังรู้เรื่อง
อ๋อ
คือสุดท้ายแล้วครับมนุษย์ทุกคนนะครับมันต้องเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดในสถานที่อยู่แล้วเราพยายาม
เออ
เก่งไหมล่ะ
มากเหนื่อยมากตอนนั้นนะฮะ
เออเหนื่อยเก่งนะ
ครับผม
เก่งไปก็คือทุกอย่างเก่งจนในที่สุด
อืม
วันหนึ่ง ความฝันของตูมแม้จะอยู่เมืองนอกอยู่เยอรมันยังไงสิบกว่าปีในใจคิดแต่อยากจะกลับบ้าน
ใช่ไม่เคยไม่เคยรักประเทศอื่นเลยนอกจากประเทศไทย เรามีความรู้สึกว่าประเทศของเราอะโอเคการศึกษาระบบการศึกษามันอาจจะไม่เท่าเขาเราพูดกันตรงๆเนาะประเทศบ้านเรามันอาจจะไม่ได้แบบอู้ฟู่เหมือนต่างประเทศเราสวัสดิการอาจจะไม่ดีเท่าเขาแต่ตูมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วที่เนี่ยมองไปทางไหนไม่ว่าจะมองถนนนกต้นไม้มันก็คือที่ที่ของเรา
อืม อืม
อาหารก็คืออาหารของเรา มันไม่มีประเทศไหนบนโลกใบนี้สำหรับตูมที่ตูมมีความรู้สึกว่ามองไปรู้สึกสบายใจจังเลยเท่าที่นี่อีกแล้ว
เราไม่ต้องปรับตัวเยอะ
ไม่ต้องปรับ
เราไม่ต้องปรับตัว
ใช
คือต่อให้เราไปอยู่ต่างประเทศแล้วแบบพูดภาษาเขาได้ก็จริงแต่สุดท้ายแล้วการที่เรานั่งข้างคนที่เขาผมทองอ่ะ
่ เออ
เราก็รู้สึกตัวเองแตกต่างอยู่ดีพี่ แต่พอเรามาอยู่บ้านเราอะครับ เราแค่แบบ landing สนามบินแล้วเจอคนสวัสดีค่ะเราอะ
เนอะ
มีความสุขกันเนาะ
มันมันอันนี้คือทุกคนจะเข้าใจตรงตรงที่
ที่สุดอะ
คือไปต่างประเทศสักคุณลองไปอยู่ต่างประเทศสักเดือนหนึ่งก็ได้คุณจะรู้เลยว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็อยากกลับมาตายบ้านเรา
เออ
นี่คือเรื่องจริงสำหรับตูมนะ
อืม
สำหรับตูมคือไม่มีที่ไหนดีที่สุดเท่าบ้านเราเลยอีกแล้ว
น้อยใจมาเพลงออกมามีคนรู้ผับเอาไปเปิดมีนักร้องเอาไปร้องแต่ไม่มีใครรู้ว่าหนูเป็นคนร้อง
พอพูดเราจะร้องก็คือว่าก่อนหน้าจะมาเป็นนักร้องคือเราสู้มาเยอะมาก
เราจะไปดูหนังดูลิเกใครใครก็วิ่งหนีอะเพราะผมร่วงไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็ไปปูเสื่อนอน
คนคิดว่าเป็นผี
อุ้ยอีผีปอบ
มาแล้วค่ะตัวแม่